ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ตอนนี้เราอยู่ในเกม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ win Obby อยู่ในกับซีรีส์ Obby เหมือนเดิมนะปะเริ่มเล่นกันดีกว่า เกมนี้คือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ถ้าใครเคยดูซีรีส์ Squid Game เนี่ย มันจะมีเกมหนึ่งที่เป็นบันอ่าเนี่ยทางเดินที่เป็นกระจกแบบนี้นะ เดินไปจนสุดทางเพื่อได้ของของขวัญกับเงิน หมื่น เหรียญแบบนี้นะ เออปะนี่ ง่ายๆ เราก็แค่รอเพื่อนโดดก่อน <laughs> ถ้าเราโดดก่อนเราก็ตายแบบนี้นะ เออ คือเราต้องจำอ่ะ อ่า เราต้องจำนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนโดดให้ เดี๋ยวมีคนโดดให้ไม่ต้องกลัว เออ นี่ไง มีหน่วยกล้าตายโอ้โหเขาไปถึงนู่นกันแล้วดิ อ่าอ่าผมโดดให้ก็ได้ เออ แผ่นนี้ อ่ะ โดดให้แผ่นหนึ่ง เนี่ย โอ้ ที่เหลือต้องโดดเองบ้างแล้ว เออ นั่นแหละ ผมว่า ผมว่าอันนี้ <laughs> คือถ้าจะให้ดีอ่ะ คือมันแบบ เออ มันต้องจดจำให้ดีอ่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา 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 ไอ้ซ้าย ซ้าย อ่ะ อ่ะ เอ้ย ขวา ซ้าย เอ้ย เอา <laughs> เฮ้ย มันไม่ได้อ่ะ อ่ะ นี่ เออ เฮ้ย อันนี้นี่หว่า อ่ะ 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 เดิน เดิน วิเฮ้ย เฮ้ย คนนี้ คนนี้เขาจำได้ว่ะ อันไหนต่อ นี่แหละ <laughs> เออ อันนี้ป่ะ อันนี้ดิ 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 เมื่อกี้คืออันไหนวะ อันนี้ป่ะ โอ้ จะถึงไอ้พวกนั้นอยู่แล้ว เฮ้ย เราต้องใช้สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งวะ มา <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาตกัน มัน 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 เอาจริงมันไม่ยากเกมเนี้ย อ่าไงก่อน อ่ะ <laughs> มันไม่ยาก แค่เราจะต้องจดนะ อะไรก่อนเนี่ย อ่ะ อันนี้ แล้วก็ เฮ้ย อ่ะ อันนี้ อ่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะ อ่ะ อันไหนต่อ อ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ อ่ะ เอ้ย อันนี้ต่อ อ่ะ อันไหนต่อ ไปดิ อ่ะ อันนี้ โอเค อันไหนต่อ อ่ะ เออ อันนี้ อ่ะ โอ้โหมันให้กูโดดก่อนตลอดเลยรอ ถามจริง ไปเองบ้างเถอะ อ่ะ อ่ะ โดดให้ อ่ะ โอเค อันนี้ อ่ะ อันไหนต่อ เอ้ย ขวาว่ะ อ่ะ อ่ะ มีคนโดดให้ละ เอาซ้ายดิ อ่ะ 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 ไงต่อ อ่ะ ให้ อ่ะ อ่ะ เลือกให้ อ่ะ โอเค อ่ะ ขวาแล้ว อ่ะ ไอหัวแดง ไปบ้างดิ อ่ะ ผมเอาขวา อ่ะ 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 ขวาให้ อ่ะ โอ้โห นี่โดดก่อนตลอด ไปดิ เอ้ย ขวาว่ะ ขวาย้ำ อ่ะ เฮ้ย ซ้ายว่ะ ซ้าย ซ้ายย้ำ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ซ้ายอีกรอบนึงแล้ว เอาไปดิ ไปเอาเอากูก่อนก็ได้ขวาเออ เฮ้ยผมเดาถูกหลายครั้งแล้วเนี่ยเฮ้ยขวาว่ะขวาแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ เฮ้ยแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ขวา เฮ้ยแล้วก็ขวาหนึ่งสองสาม สี่ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เลย อ่าแล้วก็มาซ้าย แล้วก็มาซ้ายแล้วก็ขวาป่ะวะเออขวา แล้วก็ซ้ายป่ะ แล้วก็เหมือนซ้ายอีกทีนึงอ่ะเออซ้ายอ่ะ แล้วก็ซ้ายอีกทีนึง แล้วก็ซ้ายอีกโอ้โหซ้ายรัวจังวะ อ่ะขวาอ่ะแล้วก็ขวา เฮ้ยมันจะชนะแล้วซ้าย <laughs> อ่ะขวาให้อ่ะอ่ะขวาอ่ะ อ่ะขวาละ อ่ะขวาอีกทีนึงเฮ้ยแม่นเกิน อ่ะซ้ายอ๋อแล้วขวาอีกรอบนึง <laughs> เอาไว้แล้วก็ขวาห้าแผ่น <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเออแล้วก็ซ้ายสองแผ่นหนึ่งใครสองแล้วก็ขวาหนึ่งแผ่นด้วยดู <laughs> ซ้ายสี่แผ่นหนึ่งสองสามสี่ขวาห้าแผ่นหนึ่งสองสามเอ้ย ไม่ใช่นี่ว่า หนึ่งสองสาม อ๋อแล้วมีซ้ายก่อนโอ้โห ไอ้พวกนั้นมันจะถึงกันอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันจะมีเวลามันมีเวลาอยู่มันจะเริ่มใหม่ซ้ายสองแผ่น ขวาสามแผ่น ซ้ายสองแผ่น ขวาหนึ่งแผ่น ซ้ายสองแผ่น ขวาสองแผ่น <laughs> ซ้ายสองแผ่นเอ้ามันจะตกเองเฉยเอ้ยเหลือทีเดียว เฮ้ยซ้ายสองขวาสามหนึ่งสองสาม ซ้ายสองแผ่น ขวาหนึ่งแผ่น ซ้ายสองแผ่น ขวาหนึ่งแผ่น ซ้ายสองแผ่นเอ้าเฮ้ยดูผิดเหรอเฮ้ยมัน skip แล้วซ้าย ทุกคนต้องตกหมดป่ะ โอ้โหที่จดมาคืออะไร ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวาขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวาขวาเอ้า เอามันไม่ใช่หรอ โอ้โหไม่ทันแล้วต้องรอ skip ต้องรอจดใหม่โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันจะไม่เกี่ยวว่ามัน skip ก็คืออะไรวะแบบมันก็ยังเป็นอันเดิมอยู่นะเนี่ยซ้ายอ่ะขวาเอ้ยเราเล่นต่อได้เนี่ยซ้ายซ้ายอ่ะขวาขวาขวา ขวาขวาขวา ซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายปะ เอ่อขวาขวาอ่ะแล้วก็ขวาขวาซ้ายซ้าย ขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาห้าเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ซ้ายซ้ายหนึ่งสอง แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้ายสี่ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ขวาสาม หนึ่งสอง เอ้าอ๋อหนึ่งสองแล้วก็ต้องไปซ้าย แล้วก็ขวาขวา เออเนี่ยจบแล้วผมได้แค่นี้ แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่อ่ะบอกซ้ายให้อ่ะโอ้โหซ้ายไม่ใช่ว่ะคือผมต้องทำให้พวกนี้มันไปอยู่ตรงนู้นเยอะๆว่ะเออต้องทำให้คนพวกนี้ไปอยู่เยอะๆมันจะได้ไปช่วยมั่วกันตรงนู้นได้โอ้โหอย่างนี้มันไม่ไอ้นี้เลยดิแล้วก็ขวาขวา ขวา ขวาอ่ะตันแล้วจบแล้ว คือแค่นี้คือพาคนมาเยอะมากแล้วจริงๆอ่ะไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้แล้วแต่ให้เดาน่าจะเป็นขวาแต่ผมไม่โดดนะ เฮ้ยมากันขนาดนี้แล้วไปดิเลยไม่กี่แผ่นเองพีชีพหน่อยเฮ้อะ เอออ่ะอ่ะแสดงว่านี้ขวาถูกแล้วอ่ะขวา ต่อไปอะไรไม่รู้โอ้โหดูดิคือผมพาคนมาอยู่ตรงนี้เยอะมากแต่มันไม่มีใครโดดเลยอ่ะดูดิมันเกินเนี่ยตรงนี้สิบคนได้อ่ะ ถ้าจะให้ผมพีชีพอีกเหรอ มันก็เกินอ่ะไม่ไปก็ไม่ไปวายมี <laughs> วายมี วายมีเอาดิอ่ะต่อไปต้องเป็นซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะผมจดไว้แล้วอ่ะ ซ้ายอ่ะซ้ายสองรอบว่ะ ต่อไปขวาว่ะ อ่ะ เฮ้ยขวาขวาว่ะขวาขวาสองรอบอ่ะขวาอีกทีนึงเฮ้ยคอมันมาช่วยตัดกระจกให้ว่ะ คอมันช่วยตัดกระจกให้ว่ะ เฮ้ยไปซ้ายโอเคเฮ้ยมันช่วยว่ะคอมันช่วยว่ะเอาอีกดิตัดกระจกอีก อุ้ยเหลือไม่ถึงสิบแผ่นแล้ว <laughs> ไอ้ดิ เอาขวาดิ <laughs> โจดโจดไอ้อีกโอ้โหเฮ้ยทำไมตอนแรกมันเหลือเยอะกว่านี้มันไปไหนกันหมดวะเฮ้ย ซ้าย ขวาขวา ซ้าย เฮ้ยเดี๋ยวซ้ายขวาขวาซ้าย เดี๋ยว เฮ้ยไปไหนไม่รอกูมัวแต่จด เฮ้ยโอ้ เฮ้ยผมจะพาคนข้างหลังไปให้ได้ด้วยเฮ้ยมันเหลือไม่กี่แผ่นเองเอาใหม่เอาใหม่ ขวาขวาขวาสามสามแผ่น หนึ่ง สองสาม ซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้ายซ้าย ขวา ขวา ถึงนี่ละ ขวาเอ้ยซ้ายขวาขวาซ้าย ขวา ขวาอ่ะ ขวาขวาเอ้ยซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวาอะ ซ้าย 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 ซ้ายลอกแม่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยชนะแล้วสัตว์ <laughs> โอเค ประมาณนี้อุ้ยหัวจะปวด